วัสดีค่ะพี่น้องเห็นบ่ผลงานมื้อนี้เด้อนี่ อันนี้เห็ดขนไก่อันนี้เห็ดขนไก่เห็ดโคนอยู่ห่านอันนี้ แต่ว่าอันนี้ก็เห็ดอันเผิงขาลาย อันนี้เห็ดแคนตาเลตตัวนี้เห็ดมันปูอันนี้ อันนี้เห็ดเผิงอันนี้กินได้อยู่บ่พี่น้องเห็ดเผิงเลือดบ่กินได้บ่ผู้ใดว่ากินได้ บอกมาแหน่กินได้บ่นี่เห็ดตัวนี้สิเห็ดเผิงเลือดบ่คือเห็ดอิหยังแล้วตัวนี้ล่ะเห็ดเผิงหยังอันนี้ อันนี้เห็ดแคนตาเลตได้ส่ำนี้ละมื้อนี้เห็ดมันปูอันนี้ อันนี้เห็ดขนไก่อันนี้เห็ดขนไก่พี่น้องเห็ดขนไก่นะทั้งพื้นขี้ดินเห็ดขนไก่เห็ดขนไก่เห็ดขนไก่อันนี้สินึ่งกินกับแจ่วส้มเฮ็ดแจ่วส้มจ้ำ
เจ้าคือบ่ต้มเอ้ยเจ้าคือบ่นึ่ง
นึ่งนึ่งอะไรนึ่งจั่งใด
สิอบหรือสินึ่ง